นี่นะครับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับมันจะมีครบครันเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำเลย
ครับ
Theroommaker นะครับวันนี้ผมอยู่กับช่างก้องและน้องแป้งนะครับนี่เรามาทำอะไรกันวันนี้
เกี่ยวกับห้องน้ำ
เราจะเห็นว่าบ้านเราเตรียมไปพอสมควรแล้วใช่ไหมข้างนอกเริ่มมีการทาสีไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ครับ
Theroommaker ได้เร็วๆนี้แต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการการเตรียมห้องน้ำใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมอ่า
พาไปเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับเราพาช่างก้องมาปลดทุกข์กัน
อ่ายังอยู่
<laughs> ยังเหรอ
ยัง
อ่ามาเตรียม
ยัง
ยัง
ตัวห้องน้ำ
อ่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนเนี่ยตอนนี้
อ่าขั้นตอนการปูกระเบื้องผนัง
ผนังก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยไปที่พื้น
อืม
อ่าถูกครับ
แล้วจากนั้นก็คือ
ครับติดสุขภัณฑ์
ซึ่งอันนี้มันก็ต้องได้รับแบบมาจากดีไซเนอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ คือเราอ่ะมีการออกแบบไว้แล้ว ตอนออกแบบเนี่ยเราดูกระเบื้องดูสุขภัณฑ์ใช่ไหมการ mix and match แล้วก็มีการวาง layout ไฟด้วย ตำแหน่งไฟเนี่ยก็สำคัญ เพราะว่าเราจะรู้ว่าชักโครกอ่ะลงตรงนี้ ยกตัวอย่างนะคะ
ฮะ
แล้วก็ shower อยู่ตรงนั้น
ครับ
อ่าแล้วก็มีดาวไลท์ตรงลงตำแหน่งที่เราใช้งานค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแปลว่าวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาเลือกสุขภัณฑ์ต้องไปหาเลือกสุขภัณฑ์แล้วเนาะแต่
อ่าใช่
ครับ
อันนี้เราต้องมีการวัดขนาดวัดอะไรอย่างนี้ไหม
ต้องมีครับอันนี้สำคัญเลย
ว่ายังไง เช่น
วางตำแหน่งชักโครกที่สำคัญคือว่า
อ่าอ่า
อืม
ต้องห่างจากผนังเท่าไหร่ซ้ายขวาเนี่ยต้องให้ห่างจากจากผนังเนี่ยมาอย่างน้อยต้องมีหกสิบเซน
หกสิบเซน
ถ้าเกิดมันแคบเกินไปเราจะนั่งขี้ประมาณเนี้ย
หกสิบเซนหมายความว่าต้องประมาณเมตรยี่
อ่า ศูนย์กลาง อ่าประมาณเมตรยี่ได้
อ่าประมาณ
ใช่ไหม
ใช่มันก็จะนั่งแล้วมันก็สบายตัวเรา
อ่าถ้าทำห้องน้ำความกว้างแบบนี้ไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้อะไรช่วยน้องแป้งแสงธรรมชงธรรมชาติอะไรอย่าง
ข้างบนเราก็มีเจาะ
อ่า
เจาะให้แบบแสงธรรมชาติเข้าเดี๋ยวมีเจาะเรื่องระบายอากาศด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นช่องนี้เลย
อ๋อ ถ้าจะไปเลือกสุขภัณฑ์ผมต้องรู้สเกลอะไรอีก
อ่าต้องจากผนังทางด้านหลังเนี่ยคือว่าวัดจากผนังมาเท่าไหร่
ครับ ครับ ช่างจะเตรียมไว้ผนังเดิมแบบยังไม่ได้ฉาบ
ใช่ก่อนที่เขาจะเทพื้นเนี่ยเขาจะมีฝังท่อรอก่อนเลยเขาจะรู้ว่าผนังแนวเท่าไหร่อะไรใช่สามสิบห้าเลย
อ่าถูกถูกวัดมาสามสิบห้า จากนั้นแล้วเขาจะมีการฉาบผนังปุ๊บ
ก่ออิฐอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บทำอ่า
ก่ออิฐมันก็ผนังมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเหลือสามสิบสอง
อ่าเหลือสามสิบสองใช่ครับ
อ๋อแปลว่าสุขภัณฑ์ทั่วไปตามตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะใช้สเกลนี้ได้หมด
ครับ อ่าทุกทุกอย่างครับแล้วก็สำคัญก็มีท่อประปาด้วย
อ๋ออ๋อต้องมีท่อนะ
อ่า ท่อน้ำท่อท่อน้ำดี
อืม
อ่า
โอเค
ขวา
ท่อน้ำดีอ่ะ
สำหรับ สำหรับใส่อ่าสายเข้ามาในในชักโครก
อืม ค่ะ
เยี่ยม
แล้วก็สายชำระอ่าแต่ที่ผมทำเนี่ยผมไม่ทำข้างขวานะ
ยังไง
ทำข้างซ้าย
ไว้
พอฉีดตูดก็ข้ามมาฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อพันอย่างเงี้ย
ถนัดซ้าย
อ๋อคุณโอ้อ่ะแล้วแล้วท่อนั้นมันคืออะไร
อ่า ท่อนี้คือท่อน้ำทิ้ง
อ่ะ
อืม
อ่าสำหรับมันมีการล้างห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย
ต้อง ต้องถามอย่างนี้โซนเปียกโซนแห้งนะครับจะช่วยให้ยังไง
ส่วนเปียกส่วนแห้งก็ทำให้มันเป็นสัดส่วนเปียกเนี่ยก็จะเปียกหนักๆอยู่ตรงนี้อันเนี้ยเรื่องทำความสะอาดด้วย
อ่า ครับ
อ่าครับ
ว่าในชีวิตประจำวันเราคงเข้าแค่นี้แล้วก็ตอนกลางคืนเราแค่อาบมันก็จะ
อ่าฮะ อ๋อ
ครับก็ปลอดภัยกับคนแก่ด้วยบางทีโซนแห้ง
ใช่ ใช่เรื่องเรื่องลื่นอะไรอย่างเงี้ย
เลื่อนเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ อ่ะอันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมพื้นที่ห้องน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือตามน้องแป้งและ
ครับ
น้องกล้อง
น้องก้องเหรออันนั้นก็เรียกน้องก้องเหรอไปไปเลือกสุขภัณฑ์กันแล้วกันเผื่อตอนไปเลือกซื้อเนี่ยจะมีอะไรแนะนำอีกไปตามเขาไปแล้วกันนะครับไปทางนี้สิคุณไปทางนี้
อืมอ่า ครับผม ครับผม มา ทางนี้ครับ
สวัสดีครับลูกค้า
วาย
เชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ก่อนครับผมลูกค้า
แค่คุณเฮ้ย หน้าคุณคุณคุณนะเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณคือใครครับเนี่ย
เรามารู้จักกันนะครับ คุณนี่เฟกกันมากเลยนะครับ พอทำมาทำรายการทีวีเนี่ยคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับอยู่กันที่โชว์รูม
ครับผม
COTTO Bathroom Shop นะครับที่ดอนเมือง
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรับหน้าที่พาคุณผู้หญิงและผู้ชายนะครับ มาเดินชมที่ COTTO โชว์รูมนะครับ
โอเค
ครับผม
โอเคครับ วันนี้มีอะไรก็สอบถามกับพนักงานขายเองนะครับ ผมไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย โอเค แต่เราไปเดินกันทีละโซนเลยดีกว่า
โอเคไปเลยค่ะ
นะครับไปครับ ที่นี่นะครับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับมันจะมีครบครันเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำเลย
ครับ
เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวจบ จบในที่เดียวครับผมและตอนนี้นะครับคุณกำลังจะเข้าสู่โซนที่เราเรียกว่าเฮ้ยคุณตกใจเหรอครับอันนี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
ครับผม มันเปิดเองพี่ ทำไมมันถึงเปิดเองได้นะพี่
อันนี้คือโซน smart product ครับเป็นไงครับ smart ไหมครับ
ครับ
เดินมาเปิดปั๊บ
เปิดปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บ
อ่ะโซน smart product นี้ดีกว่าใครนะครับ หรือคุณผู้ชมที่กำลังจะมองหาสุขภัณฑ์ต่างๆที่มีมันมีความมีเทคโนโลยีมีอะไรมากขึ้นมาหน่อยเนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่าเจ้าตัวนี้เปิดปิดเองได้
ครับ ครับ อ่า ครับ
อืม
นะครับ หรือแม้แต่นี่
เขามีรีโมทของเขา
อ่าเขาจะมีแบบนี้นะครับรีโมทมาให้นะครับ
ครับ
ปกติมันก็จะแขวนอยู่ตรงผนังอะเนาะ
ซึ่งตรงนี้คุณก็สามารถไปติดตามตำแหน่งที่คุณต้องการได้ ติดอยู่ในห้องน้ำแต่เช่นแบบมันอาจจะแบบ
ให้เราหยิบสะดวกอ่า
ถนัดขวาถนัด
อ่า
อ๋
ซ้ายหรือหยิบสะดวก
อย่างนี้อ่า
อ
หน่อย อันนี้มันจะมีมันจะเจ๋งมาก
ครับ
ตรงที่ว่าอ่ะอยากให้คุณลองจับ
อ๋อมันจะปรับความอุ่น
อุ่นไหมอุ่นไหม
อ๋อนั่งไปอุ่นตูด
อ่า อุ่นตูดครับอุ่นตูดนะครับคุณคุณไปบ่อยได้ไอ้พวกอะไรที่เป็นแบบปรับอุณหภูมิได้อะไรก็จะสามารถอ่ะ
อืม อันนี้ มันจะแม่นกว่า
คือยกตัวอย่างว่า
เอาแล้วทำไมคุณไม่ปิดล่ะคุณคุณกดปิดตรงนี้ก็ได้แบบคุณเชยมากเลยเนี่ย
อ๋อขอโทษ ขอโทษครับผม ขอโทษผมผมเป็นเซลล์ที่ไม่รู้เรื่องเลยครับ
นี่ไง นี่ไง
อัน
คุณกดผิดด้านครับ คุณต้องกดปุ่มที่สี่อ่า
อ๋อนี่ไง
อ่า
ปิดเองได้
อย่างนี้นะครับอ่ะเอาง่ายๆ ก็อันนี้นะครับมันก็จะมีปุ่มที่สามารถกดฝัดน้ำได้นะครับ จะมีลมร้อนเป่าออกมาก็ได้
อันนี้เป่าก้นได้ด้วยตอนที่
ครับ
เรียกได้ว่า
ล้างเสร็จก็เป่าต่อ
อ่าประมาณนั้นเรียกได้ว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็คือสินค้าเขาเรียกว่า Smart Product นะครับยังไงมาที่
ครับ อ๋อ
COTTO ก็สามารถมาเลือกชมสินค้าแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าโซนนี้นะครับที่ถามกันมา
อืม
ค่ะ
ว่าถ้ามีสุขภัณฑ์อยู่แล้ว
อืม
อ่ะ
แล้วจะอยากจะได้แบบพวกระบบชำระอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้ฝาแบบเมื่อกี้บ้างอ่ะ
อ๋อฝาแบบปิดเปิดเอง
ใช่ใช่ใช่อ่ะก็
อ่า
มีชำระ
จะซื้อ มีครับก็จะซื้อไป
ซื้อแยก
อืม
ซื้อแยกได้
ได้
ซื้อไปเฉพาะฝาได้นะครับคือในการซื้อสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะมีหลายรูปทรง
เออซื้อแยกได้อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีหลายขนาดนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆมาที่นี่ก็แทบจะจบเลย พนักงานขายเขาก็จะแนะนำให้ได้ว่าขนาดของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็วัดมานะครับถ้าแนะนำก็ซื้อของ
อืม
COTTO แล้วเขาก็จะมีเหมือนรุ่นและขนาดอะไรเงี้ยมันก็แนะนำไปใส่ได้
ครับ
ถ้าคุณอยากจะได้แบบนี้นะครับ
อืม ครับ
โซนต่อไปครับ
เจอคุยแล้ว
เจออีกแล้วเหรอครับ
เจออีกแล้ว
คุณเบื่อผมหรือยังครับตอนนี้
เกือบจะเบื่อแล้วอีกนิดนึง
โอเคคือปกติอย่างนี้นะครับ Theroommaker เนี่ยมักจะใช้ดีไซน์ใช่ไหมครับ ไม่เว้นแต่ห้องน้ำผมเลย
ใช่ค่ะ
พามาชมโซนนี้ครับ
ครับ
โซน Jewel Product นะครับ จะเรียกง่ายๆว่าจะเป็นเหมือนโซนแบบของประดับในห้องน้ำอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
อาจจะต้องการดีไซน์ที่มันหรูหราขึ้นไปอีกดีไซน์ที่มันแตก
ครับ
อ่า
ต่างขึ้นไปอีก
แล้วก็มีมีสีดำด้วย
อ่าครับผมก็จะมีอย่างเงี้ยสีดำใช่ไหมครับอย่างเช่นห้องน้ำที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยมันจะออกแนวแบบสีขาวสีดำคุมโทน
อ่า ค่ะ ใช่ สีดำเราจะเน้นใช้สุขภัณฑ์ดำกระเบื้องขาวอ่า
อ่า ถูกต้องครับนี่ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ
ใช่
ผมอยากรู้ว่าแบบพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยสีดำเนี่ย มันจะมีการลอกร่อนไหมผมนี่ผมไม่แน่ใจ
ครับ อ่าอันนี้นะครับถามได้ดีเลยครับช่าง
เพราะว่าเราสัมผัสตลอดไง
อ่าฮะอ่าฮะ
มีการลอกร่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซื้อไปจะคุ้มไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้นะครับก็คือว่าคุณผู้ชมอาจจะเป็นกังวลนะครับ เวลาที่มีของที่ทำสีมาแบบเนี้ยเราก็จะถามว่าสีทำยังไงใช่ไหม
ครับ อ่าถามว่าลอกไหมลอกใช่ไหมครับ
อ่า อ่าไม่ลอกครับผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนสร้อยทองคุณนะครับเนี่ย
อ๋อไม่ลอก อ๋อ <laughs> อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
โอเคซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการนำสีมาจากโรงงาน
อ๋อครับ
เลยนะครับ ก็จะเป็น
อืม
คุณคุณเคยเห็นการทำคล้ายๆการทำสีรถยนต์อ่ะเป็นการพ่น
อ๋อพ่นแล้วอบ
พ่นเสร็จแล้วก็เอาไปอบนะครับพ่นเนี่ยไม่ใช่สีกระป๋องมาพ่นนะไม่ใช่นะ
อ๋อเขาเป็นสีโรงงาน
อาจจะเป็นสีที่แบบพ่นเกรด
พูดแล้วอบในโรงงานเลย
เกรดโรงงานนะครับ
อืม
อ่า
ส่วนวัสดุตัวด้านในเนี่ยเขาจะเป็นทองเหลือง
เป็นทองเหลืองไม่ใช่ตะกั่วไม่ใช่แบบเหล็กไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคุณต้องรู้ก่อนว่ามนุษย์เราแต่โบราณเนี่ยค้นพบทองเหลืองขึ้นมา และเอามาทำเป็นภาชนะในการประกอบอาหารครับ
ครับ
เวลาที่คุณใช้ก๊อกน้ำหรือสุขภัณฑ์อะไรแบบเนี้ยแล้วคุณใช้ทองเหลืองไปเนี่ยหนึ่งแน่นอนมันไม่เป็นสนิมอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับและสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันจะไม่มีพวกสารเคมีพวกโลหะหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประหลอด
อ่าไม่มีไม่มีปนออกมากับน้ำนะครับ
สามารถใช้อุปโภคบริโภค
อืม
ใช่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 ครับ
ได้
ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากมาเดินชมแบบนี้แล้วก็มีดีไซน์ในใจที่แบบค่อนข้างจะไร้ขีดจำกัด ก็ลองมาดูโซนนี้ละกัน
ค่อนข้างจะหลากหลายเลยอันนี้
ใช่ใช่นะครับ
ใช่
โซนนี้นะครับ ถ้าคุณเริ่ม <laughs> ปวดแล้วเนี่ยคุณก็นั่งได้
อ่านี่เขาต่อน้ำให้แล้ว
อ่าโอเค เฮ้ย
อ่า
ผมว่าคุณก็เป็นเซลล์ได้นะครับ <laughs> ถ้าอยากจะเริ่มเขาเรียกว่าลองใช้ test น้ำ test อะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ขอต้อนรับสู่โซนนี้ครับ โซน testing zone ครับ ถ้าคุณผู้ชมที่ห่วงใยเรื่องสุขภาพนะครับ และไม่อยากจะแตะสัมผัสเยอะ
ครับ อ่ะ
ค่ะ
ผมก็ขอแนะนำ
ครับตัวนี้เลยโบกเลยครับ อ่าแค่โบกเฉยๆ
อ่า อย่างนี้ อ่าแค่เขา
แค่โบกเฉยๆมันก็จอดแล้ว
โอเคครับ จะลอง test ดูได้ แต่ถ้าอันเนี้ยน้องแป้งที่เป็นดีไซเนอร์อาจจะมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับว่าเวลาที่อยากจะออกแบบห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องนอน
ค่ะ มีปัญหาเยอะ
จะเจอปัญหาอะไรครับ
อ่าใช่ เสียงต้องเงียบ
เสียงต้องเงียบ
ใช่
ฉะนั้น testing zone ตรงนี้จะช่วยน้องแป้งได้ยังไงบ้างครับ
เรื่องเสียงไงแปลว่าอันเนี้ยกด
อ่า
อันไหนดังเบา
อ่าประมาณ
อื
อ่าแล้วก็
นั้น
ม
ยอมรับได้แบบไหนเพราะว่าอีกคนนึงก็จะนอนอยู่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่าเวลาเราเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
กดทิ้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ไม่ใช่
อื้อหือกระเบื้อง
เราก็เลยต้องลองไล่กดทุกอันเลย
อ่าลอง test ดูว่ามีอันไหนดังอันไหน
อ่า
อันไหนอันนี้อันนี้
เบามา
เป็นไงครับ
มีอันไหนแบบดังปั๊บปั๊บปั๊บบ้างไหมครับ
ไม่ใช่มันเสียงมันดังคนละอย่างเจ้าตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็มาลองเล่นดูนั่นแหละโซนนี้
อ่า
ครับ
จะเป็นโซนที่แบบอ่ะให้มาลองเล่น
ค่ะ
ว่า
อืม
อ่าอยากซื้อสุขภัณฑ์ตัวนี้แล้วพอกดชำระแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ใช่แม้แต่สุขภัณฑ์นะครับยังมีตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ปึ๊บอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมผมโชว์ผมโชว์คุณผู้ชมดีกว่าผมไม่จะวุกกันแล้ว แบบนี้นะครับก็จะมา test น้ำได้นะครับ ว่าความแรงสายน้ำเป็นยังไงนะครับ แล้วออกเนี่ยรู
อ่าปรับได้ไหมคะปรับได้ไหม
ใช่ครับสามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้นี่
โอ้
อ่าก็จะเปลี่ยนละเปลี่ยน
อ๋อให้กดเอา
อันนี้แล้วแต่ชอบ
อืม
ใช่ครับผมอย่างเงี้ยก็
อ่า อยากจะได้
คราวนี้ก็มาเลือกได้ก่อนจะได้ตัดสินใจถูกนะครับก็มาที่โซน
ค่ะ
test ได้เลยโซนต่อมานะครับจะเป็นโซนเกี่ยวกับ Variety Product อย่างที่ผมบอกนะครับมาที่โชว์รูม COTTO นะครับมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยเรียกว่าจบเลยอยากจะให้มาลองเลือกเดินก่อนเพราะของบางอย่างมันต้องมีการเปรียบเทียบเพราะว่าห้องน้ำบางทีห้องน้ำเราพื้นที่เป็นไงจำกัดด้วยในการติดตั้งของช่างเนี่ยช่างจะแนะนำอันนี้อันนี้เรียกว่าแบบไหนนะแบบแขวน
ค่ะ ค่ะ แบบแขวนผนัง
อ่าแบบแบบผนัง
แบบแขวนผนัง
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเคแบบนี้ก็จะประหยัดพื้นที่
ค่ะ
ครับ
ได้มากนะครับแต่ถ้าเป็นแบบมีพื้นที่หน่อยอยากได้ความหรูหราก็จะ
ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น
อ่าเป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์ก็ได้เป็นแบบตัวโชว์มันก็ได้อย่างนี้
ค่ะแล้วก็ต้องมีกระจก
ครับ
ถูกต้องครับ
สองหน้าด้วย
คุณลองเนี่ยปิดปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เปิดไฟปั๊บ
อ่ะปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปั๊บ
อ่า
นี่
อ่ะเปิดเปิดไฟเปิดไฟค่ะพี่ก้อง
เปิดปั๊บ
อ่าเปิดไฟได้หน้าสวยแล้ว
โอเค หน้าสวย
หน้าสวยแล้วแต่ยังมีฝ้าอยู่
ใช่
ต้องไล่ฝ้านี่มีปุ่มไล่ฝ้านี่
กดเลยครับปึ๊บ ฝ้าหายไหมครับ
นี่ก็ไม่หายนะพี่ก้อง
คนละฝ้ากันเลย <laughs> ซึ่งที่นี่ก็จะมีไซส์ของโถสุขภัณฑ์เนี่ยให้เปรียบเทียบไปเลยตั้งแต่ขนาดเล็ก
ค่ะ อ่า
กลางและก็ใหญ่ดูจากสเกลแป้งนะครับ
ค่ะ
อ่าประมาณนี้ อันนี้คือไซส์เล็กเล็กๆเงี้ยใช้ห้องน้ำอะไรได้บ้าง ห้องน้ำใต้
ตามบันไดอ่าตามบันได
บันไดอย่างเงี้ยหรือว่ามีคำถามไหมว่าอยากได้แบบฝารองนั่งแบบบางๆไหมเดี๋ยวผมพาไปชม
อ่ะโอเค
อ่าพาไปดูกันเลยดีกว่า
อันเนี้ยจะเป็นเนื้อ
พลาสติกป่ะ
พี วี ซี
พี วี ซี
อ่านี่เป็นแบบพี
อ่า
วี ซี ถูกต้องครับแต่เหมือนกับว่าบางคนอาจจะเอ๊ะแบบมีปัญหากับการแบบความหนาอยากจะได้บางๆหน่อยใช่ไหมครับอ่า
อืม อ่าอ่าบางบาง
ค่ะ
นี่ แบบนี้
เฮ้ยบางอย่างนี้มันทนป่ะพี่
ทนครับวัสดุเขาเป็นยูเรีย
อืม
เราเล่นมุกอะไรกันมาวะนะ
ผมอยากได้ยูอมมันมีพี่
<laughs> มีแต่ยูเรีย
<laughs> มีอยู่เลย
อันนี้ยูเรียคุณจะอมจะเลียอย่างเดียวเลยนะอ่าแบบนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบใหม่นะครับก็จะมีเปรียบเทียบความบางได้
<laughs>
แข็งแรงทนทานแล้วก็
เลยมัน การแรงทนทาน
ครับ
บางด้วยเนาะ
ไม่แตกใช่ไหมตัวนี้ไม่เขาเขา
ถูกต้อง ไม่แตกก็ไม่แตก
เขาบอกว่าแตกยากกว่า
ทนทานอืม
พี วี ซี
อ๋อแสดงว่าอึด
ใช่
อ่า
ใช่ใช่อึด
แสดงว่าอึด
ฮันแน่
นี่ชอบ
อ่ะมานะครับก็ในโซน Variety เนี่ยก็จะมีไฮไลท์อยู่ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ
ค่ะ นี่
ในเกี่ยวกับว่า
มันไม่ติด
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวโชว์นะครับเป็นแบบสินค้าเกี่ยวกับ touchless หรือการที่จะแตะสัมผัสได้น้อยลง
อ่า
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเชื่อว่าในยุคนี้คนทุกคนดูแลสุขภาพมากขึ้นห่วงเรื่องเชื้อโรคด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เชื้อโรคก็มาจากมือตรงนั้นแหละมาจากมือ
ครับ ใช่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 
ใช่
อืม
นะครับเขาก็วิจัยกันมาแล้วแหละว่าเชื้อโรคทั้งหมดนะครับมันสามารถเกาะอยู่กับวัสดุได้มีมีอายุที่ยาวนาน
ครับ อ่าใช่ครับ ครับ
อ่า
แถมเวลาเราไปจับสัมผัสอะไรบ่อยๆเนี่ยเราก็มักจะเผลอเลยที่จะป้ายเข้าปากเข้าจมูกอะไรกันอยู่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่ๆ
นี่เลย
นะครับของ COTTO ที่เราเหมือนเล่นให้ดูเมื่อกี้แหละก็คือโบกโบกมือผ่านตัวเซ็นเซอร์เขานะครับแล้วเขาก็จะเหมือนว่าชำระอะไรเองเจ้าตัวนี้ที่เห็นยื่นออกมาแบบนี้คือมันสามารถไปติดตรงไหนของห้องน้ำได้ดีไซเนอร์เห็นแล้วว่าไง
อ่า
หน้าห้องได้ไหมหน้าห้องน้ำ
ไม่ใช่
ขี้แต่ละขี้ที่เดิน
ไม่ใช่สิเราสามารถไปติดในพื้นที่เราสะดวกได้
อ่าปกติก็ถ้าลุกเรา
อืม
อ่าลองลอง
ก็จะอยู่ผนังประมาณนี้
ใช่
แล้วก็โบกให้มันสูงขึ้นมาหน่อย
ใช่ก็ได้หรือว่าสมมติ
หรือว่าอยู่ข้างหน้าเราก็ได้อย่างเงี้ยอ่าอยู่
หรือว่าอยู่ข้างๆอืม
ติดไว้ได้เช่นอ่าอย่างนี้เนี่ยก็ชำระล้างเดี๋ยวเรามีอีกสองโซนนะครับเราต้องไปเดินให้ครบทุกโซนนะครับ
โอเคค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าเวลา
ก็ต้องมาซ่อม
อาอะไรเสียต้องมาซ่อมถูกไหมครับ
อ่า
และเวลาที่เราซ่อมเราก็มักจะหาช่างซ่อมได้ยาก
ค่ะ
เราก็จะมาที่โซนต่อไปนะครับ COTTO Fixing Service ครับ
Fixing เนี่ยจะจะไม่ค่อยมีคนละ
อ่า
ยังไงครับ
เพราะเขาซิ่งไงตายหายไป
ทำไมคะ
อ๋อ
เยอะแล้วเหลือเหลืออยู่คนเดียว
โอเคเดี๋ยวพี่ก็นั่งยิ้มนั่งสั่นเลยนะ เข้าไปหาพี่เขาดีกว่านะครับ
ครับ
ในกรณีที่สมมติคุณอยู่แถวนี้ แล้วอยากจะแบบอ่าเขาเรียกว่าก๊อกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ชำรุดเสียหายก็สามารถเข้ามาหาพี่ได้เลยใช่ไหมครับ
อืม
พี่ก็จะซ่อมให้ฟรีเลย แบบนี้ก็สามารถมาซ่อมได้เลย ซึ่งที่เนี่ยก็ดีก็คือจะแบบมีอะไรมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะเปลี่ยนให้เลย
ก็จะสามารถที่แบบบางทีก็รับกลับได้เลยคำว่าซ่อมฟรีเนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าใจตรงกันก่อน ซ่อมฟรีเนี่ยคือค่าบ
ค่ะ
เอาฟรีแต่อะไร
ริการฟรีอ่าแต่อะไรก็จ่ายตามจริงไปตามนั้น
ครับอืมตาม
เนาะ
อืม
นี้ครับ
ประมาณนี้
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่สะดวกเอามา
อ่ะไม่สะดวกมาก็สามารถ
ติดต่อ
ติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ
อืม
<laughs> เซลล์จำเบอร์ไม่ได้ครับขออภัยนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ตามนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถเรียกพี่เขาเนี่ยไป service ได้ถึงที่บ้านเลย
ครับผม
อ่า
แต่ถ้าคุณยังไม่จุใจและผมมองหน้าโหงวเฮ้งคุณเนี่ยคุณชอบของที่ค่อนข้างที่จะอ่าราคาถูกหน่อย
ย่อมเยา
ถูกหน่อยอ่า
มีส่วนลดอะไร
อ่า
อ่า
เงี้ยเดี๋ยวผมพาไปเดินชมโซนต่อไปดีกว่าครับ โซนสุดท้ายนะครับผมดูจากลักษณะของคุณเนี่ยการส่องสอดสายตาของคุณในวันนี้นะครับผมดูได้ว่าคุณต้องมองหาส่วนลดแน่นอน
อ่า ครับผม อ่าครับผม
นะครับซึ่งอ่ะผมข้ามมาโซนนี้ก่อนโซนนี้จะเรียกว่าโซน outlet ครับเอาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับของอันนี้คือจะเป็นแบบสินค้าตัวโชว์
อืม
อืม
ใช่ไหมครับบ้านผมบางทีผมก็ยอมรับว่าผมก็ซื้อสินค้าตัวโชว์มันถูกกว่า
อ่า อ่า
นั่นแหละเวลาที่มีงานเช่นงานจัดงานแฟร์อาบาได้สวนงานแฟร์งานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าบ้านและสวนอ่า อ่าค่ะ
ก็จะมีตัวโชว์อยู่แล้วเวลาที่เราไปถามบูธอ่ะจริงๆเขาจะขายตัวโชว์ด้วยนะตัวโชว์ก็จะราคาถูกอยู่แล้ว
หลังจากที่เขาเก็บงานแล้วเขาก็จะมาขายตรงนี้เนาะ
อ่า ถูกต้องซึ่งอันเนี้ยนะครับก็
ค่ะ
COTTO เนี่ยก็เอาเหมือนกับว่าตามสินค้าแบบนั้นนั่นแหละมาวางโชว์ไว้ในในโซนนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆมีมีให้เลือกอีกตั้งเยอะในด้านหลัง
ค่ะ จริงๆเขาบอกว่ามี
อืม
ใช่ใช่ใช่
outlet ที่แบบขนาดใหญ่อันเนี้ยเป็นแค่บางส่วน
ใช่ครับ
สำหรับคนที่แบบทำธุรกิจแบบพวกบ้านเช่าอย่างนี้ก็แบบ
อ่าได้ได้
ก็จะหาตัวตัวถูกไปลงอย่างนี้ก็ได้
อ่า
ได้ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะบางที
อ่าใช่
Theroommaker หลายๆหลังมันก็จะเป็นบ้านเช่า
อ่าก็ก็ก็หยิบพวกนี้ไปอ่าอะไรเงี้ย
ก็จะทำเราก็จะหาแบบนี้แหละเราเรา
เหมาะ
อ่า
เราจึงพามาโซนนี้แล้วเราคุ้นชินกับโซนนี้นั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าคุณภาพดีอยู่นะครับ
ครับ อืมครับ อาจจะจ่ายน้อยกว่าเดิม
อ่าแล้วก็จ่ายน้อยกว่าเดิมนะครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะของเนี้ยมันไม่ได้ชำรุดเสียหายเขาตรวจสอบมาแล้วอย่างดี
อ่า ครับ ใช่ครับ อ่าครับผม
นะครับต่อมานะครับก็จะมีอันนี้เลยนะครับนี่ถ้าช่างใช่ไหมช่างกล้องอยากจะ
ค่ะ อยากเอากลับเลย
อ่าครับ
ซื้อแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนที่บ้าน
ค่ะ
อ่าครับ
นะครับก็สามารถมาจบที่นี่ได้เลยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกมาที่ COTTO ที่นี่จบเลยจบทุกอย่างเลยอันนี้คืออะไรครับ
อืม ครับ จบทุกอย่างครับ อันนี้คืออ่าชาร์ปอ่าอ่างล้างหน้า
อ่าโอเค
ที่อยู่ใต้ซิงค์
อ่าครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ไอ้พวกฝาฟอร์เดนทั้งหลาย
อันนี้คืออะไรครับ
จะมีสามนิ้วสี่นิ้วแล้วแต่
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือก๊อกอ่าล้างจานอันนี้ล้างมืออ่างล้างหน้า
ล้างอ่างอ่างล้างหน้า
อ่า
อ่า
อันนี้อะไรครับ
สะดือสะดืออ่างล้างหน้า
โอเค
อันนี้อะไรครับ
อันนี้สายชำระ
และอันนี้อะไรครับ
ราวแขวนผ้า
โอเค
มีหมดมีหมดทุกอย่างมีหมดทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างผมชอบ
เดินโซนต่อไปก็จะมีผัดกะเพรามีราดหน้ามีมี
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอาหารตามสั่งอันนั้นอาหารตามสั่งนะครับโอเคและมุมสุดท้ายนะครับ
อะไร อ่า
นี่เราก็มาอยู่ในมุม co-working นะครับผม
ครับ
อ่าเรียกง่ายๆว่าตรงนี้มันจะมีโต๊ะให้สำหรับที่ว่าสมมติเนี่ยอ่าดีไซเนอร์มาหรือเจ้าของบ้านหรือช่างอะไรมา
อ่าใช่ อ่า
แล้วก็แบบอ่ะพอเคลียร์แบบเคลียร์อะไรเสร็จก็จะไปเดินเลือกชมตามโซนต่างๆ ที่เราพาไปชมให้เมื่อกี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
หวังว่าวันนี้ชาว Theroommaker ก็จะได้ไอเดียจากคอนเทนต์ที่เรามาชมกัน
อืม
นะครับในวันนี้ยังไงนะครับถ้าอยากจะมาที่นี่มายังไงนะครับที่เนี่ยคือ
ครับ
COTTO Bathroom Shop นะครับสาขาดอนเมือง วิธีการมาก็ง่ายๆนะครับวิ่งเส้นวิภาวดีมาเลยนะ
ครับ
อืม
ครับขับมันจนถึงประมาณดอนเมืองนะครับแล้วก็ยูเทิร์นนะครับแล้วก็คุณก็จะเริ่มเห็นเจเล้งแล้วอันนี้
อ่า
อ่า
ชัดแล้วอ่ะคุณเห็นเจเล้งเลยเจเล้งไปนิดนึงคุณก็จะเจอ COTTO Bathroom Shop แล้ว
นิดเดียว เลยจริงๆอ่าอยู่ติดกัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากดูสินค้า
เลย
COTTO ไม่ใช่แค่มาที่นี่ใช่ไหมไปที่ไหนได้อีก
ครับ ครับ ก็ไปตัวแทนจำหน่าย COTTO ทั่วประเทศ
อ่า
แล้วก็แบบประมาณพวกบุญถาวรมันมาไงมี
อืม
อ่าเคยเคยเห็นเคยเห็น COTTO ที่บุญถาวรอยู่
ครับผม
แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้า COTTO นะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ Theroommaker ก็อยู่ใน Facebook นะครับ เข้าไปที่นะครับ facebook dot com slash cotto official นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดที่ว่า COTTO Bathroom Shop นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อดูรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้พวกเราทั้ง
ครับ
สาม คนนะครับลาไปก่อน พบกันกับ Theroommaker ได้ใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีคร
ะ
บ
ับ
เดินต่อไหมอันนี้ต้องไปเดินต่อไหม
ต้องเดินต่อ
เดินเดินต้องโดน
น้องโดน
ต้องโดน
ต้องโดนชัก
วันนี้อยากได้อะไรวันนี้จะได้อะไรไปบ้าง
ตรงนี้ต้องได้ชักโครกกลับบ้านทั้งตัวแล้ว
อ๋อ
อ่า